สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ นะโอ้ตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ เอฟ ซี ไม่ได้คุยกับพี่น้องทุกท่านเนาะ ก็ หลังจากที่ผมนะทำการ ปั่นนานะก็เสร็จเรียบร้อย นะก็มาถอนกล้า นะก็ได้เจ็ดสิบมัดนะครับพี่น้อง นะ โอ้มัน โอ้ถอนกล้าเนี่ยมันก็ถอนยากอยู่เนาะ เอฟ ซี เนาะกว่าจะได้แต่ละมัดนะครับผม ก็ เดี๋ยวเราวันนี้เนาะจะทำการถอนกล้า นะพรุ่งนี้ค่อยดำนะฮะ ถอนแล้วก็ตัดหางเนาะก็เอาไป ไว้ที่นานะฮะ พรุ่งนี้นี่ มันจะแข็งกว่านี้นะ เอฟ ซี เนาะรากใหม่มันก็จะออกนะฮะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวพา พี่น้องโอ้ ท้องฟ้า ไม่แน่เนาะช่วงบ่ายอาจจะตกอีกนะครับผม น้ำก็หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนเนาะ ก็ปล่อยลง บ่อ นะฮะ ก็ระดับ เท่าเดิมแล้วนะฮะ เอฟ ซี ระดับน้ำนี่เท่าเดิม นะ ถ้าฝนตกอีกเนาะเราก็จะ ปล่อยลงบ่อนะฮะ จนถึงตรงนี้นะฮะ นะระดับน้ำอยู่ที่บ่อนี่มันจะเสมอกันกับนาตรงนี้นะฮะ เอฟ ซี ระดับน้ำมันจะเสมอกันเลยนะฮะ นี่เขตมันก็นี่แหละฮะ เอฟ ซี คอกหมูเก่านะฮะ สูงนะฮะ เอฟ ซี นะ มันโทมกาดิพี่นา มันโทมได้กะยาดอกฝนตกอีอยู่ นะนาตรงนี้ยังไม่เสมอนะฮะ นะ ด้านโน้นมันยังสูงนะ เอฟ ซี เนาะ ก็เดี๋ยว ปีหน้าฟ้าใหม่ค่อยว่ากันใหม่ นะ นี่ตรงนี้ก็ปล่อย น้ำนะ ลงบ่อนะฮะ เอฟ ซี นี่ โอ้แจ๋วเลยนะฮะพี่น้อง นะ ฝนตกเมื่อวานแล้วก็เมื่อคืนเนาะ ไม่ได้ดูดน้ำใส่นานเลยนะฮะ เอฟ ซี ก็ แป๊บเดียวนะ สามแปลง เสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่พร้อมดำนะฮะ เอฟ ซี นี่นะครับ ผมปั่นจน จนเหลวเนาะทุกท่าน พรุ่งนี้ก็น่าจะพอดีนะฮะ ข้าวนี่ ส่วนมากมันจะจะได้ข้าวแปลงนี้ นะแปลงนี้ นะฮะแล้วก็แปลงนู้น แล้วก็แปลงนี้นะฮะ ส่วนด้านล่าง กับแปลงนู้นนี่ไม่ค่อยได้นะ เอฟ ซี เพราะว่า น้ำไม่ค่อยอยู่ เนาะ แต่แต่ไม่แน่เนาะปีนี้เราปรับใหม่นะฮะ เอฟ ซี ถ้ามันไม่ คะนามันไม่ขาดเนาะถ้าน้ำมันอยู่นี่อาจจะได้ข้าวเนาะ ทุกท่านในแปลงนู้นเนาะ ที่ผ่านมานะครับ แปลงนี้นะฮะ ได้ข้าวเกือบสามสิบกระสอบนะฮะ เอฟ ซี นี่แค่แปลงเดียวนะฮะพี่น้อง นะ แปลงนี้กับแปลงนี้ก็ ห้าสิบกระสอบแล้วนะทุกท่าน สองแปลงนะ แล้วที่เหลือนะฮะ ถ้าบำรุงดูแลรักษา ใส่ปุ๋ยอย่างดีก็ได้เยอะอยู่นะฮะ เฮ้ยพี่น้องนะปาน เหมือนสนามฟุตบอลเลยนะฮะ นี่แหละ ที่มีรถไถเนาะทุกท่าน ตรงไหนมันสูง เราก็ปรับนะฮะ นะ ปรับให้มันเสมอกัน นะ ถ้าไม่มีรถไถนี่ ดินมันไหลลงมาจากสวนเนาะ นะทำให้ด้านริมนู้นมันสูงนะฮะ ตัวนี้โอ้สบายเลยนะ นี่หญ้าก็ไม่ค่อยมี นะครับน้ำก็ เสมอกันนะครับ มีน้ำทุกที่นะฮะ สุดยอดเลยนะพี่น้อง ก็ ไม่แน่เนาะวันนี้อาจจะมี ฝนตกนะฮะ ดู ก้อนเมฆดำปีเลยนะครับ นี่ครับ แปลงนี้ก็ยังไม่เสร็จนะฮะ เหลืออยู่ ที่เราดำค้างเมื่อวาน นะ ก็วันนี้ถอนกล้าก่อนเนาะ พรุ่งนี้ค่อยดำนะครับ ก็ ไม่รู้จะจ้างคนหรือเปล่าเนาะ อุ้ยถ้าจ้างก็ หลายตังค์นะ เอฟ ซี ค่าแรงนี่สามร้อยห้าสิบเขาจะ มา ช่วยเราหรือเนาะพี่น้อง ถ้าถ้าดำนี่มันดำเองนี่มันก็ มันก็ไม่ใช้เวลานานเนาะทุกท่านเนาะ มันเสียเวลานะทำการถอนกล้าเนาะ ถ้าได้ดำแล้วก็แป๊บเดียวนะ ส่วนตัวผมเนาะ ผมว่า ดำเอานี่ มัน มันยังไงล่ะพี่น้อง เนาะ ถ้าบ้านๆก็มันได้มันมันได้มักนะมันได้คัก นะครับถ้าเราดำเอาเนาะ ดำเองนี่ ถ้าจ้างเขาก็ไม่รู้เขาจะใส่ มากใส่น้อยเอาลงลึกหรือเปล่านะฮะ ก็ แม่มาต่อยเข้าบ้าน เมื่อเช้านี่ก็โอ้ เขาว่าผีบ้านะฮะ <laughs> ไม่มีใครดำนานะฮะมีแต่ครอบครัวของผม นะ ที่ดำก่อนเพื่อนเลยนะฮะ เอฟ ซี นะ ผีบ้าดำนา ดำไปดำมาจนฝนตกนะครับ ได้ดีเลยนะครับผม นี่ ก็ ฟื้นตัวเร็วนะฮะ ถ้าฝนตกนี่มันไม่เหี่ยวนะฮะ เอฟ ซี มันจะเขียวเขียวไปเลยนะครับ อ่ะเราก็จะขึ้นไป ทานข้าวเที่ยงก่อน อุ้ยติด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 โอ้ย นะ เราก็จะไปทานข้าวเที่ยงก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายก็มาทำการ ถอนกล้า เหมือนเดิม นะครับ ถอนกล้าไว้วันนี้พรุ่งนี้ค่อยดำเนาะ อ่ะขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุก การรับชมคลิปต่างๆนะครับผม ไว้เจอกันใหม่เนาะในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ